หอมดอง สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องมาสักครู่ทุกคนค่ะ พี่น้องค่ะมาค่ะพามากินตำบักหุ่งพี่น้องตำบักหุ่งขนมเส้น กินขนมไม่ได้ตำใส่กันเด้ เอากิมจิมานำ ใส่น้ำปลา ขนมเส้น สิตำซั่วค่ะ ก็เลยแยกมากิน น้ำลายแตกแห้งพี่น้องไปแต่แซ่บค่ะเอาสวัสดีแล้วสวัสดี <laughs> เมายาคุมในซุมือนี่ที่ ป้าพี่น้องมาก เอาผู้ใดสิวางใดก็ซ้ำ หอมดองพี่น้องหัวบักใหญ่ หอมดอง อืม อืม เขาก็เสือกความ อันนี้คือผักเกล็ดหิมะนะครับพี่น้องค่ะ อืม อืม เป็นก็ยังไม่น้ำเกาะจริงๆมันไม่เป็นน้ำค่ะ มันเป็นยังบุพี่น้อง รูปเบิ้งเป็นกระก้อติดเลยนะคะ กรอบๆ กรอบมาก เส้นบักหุ่ง ลูกแก่เลย ว่าไปลองตำเผ็ดยัง มันจะมีเป็นคือจังเกสร แดงๆ อืม อืม หมกแตงเหี่ยวค่ะ ก็ได้เริ่มกินเอาค่ะพี่น้อง เสียดาย สั้นใส่ไหมแต่บ่คงไหมสั้นโดดๆอยู่ มันมักกินค่ะพี่น้องตำบักหุ่ง เห็นบ่พี่น้องคือเกล็ดหิมะ คือน้ำแข็ง น้ำฟงภาค รสชาติจืดๆค่ะ กรอบๆ กุ้ง อืม พี่น้องมันอยากให้แบบว่า กินไปด้วยคุยไปด้วยไปเนาะ พี่น้อง บางเทื่อมันกับ กินเพลินนะคะ อืม กินแซ่บกินนัวเลย อืม พี่น้องว่าตำบักหุ่งใส่พริกเผาบ่หล่ำ หลายคลิปบ่ได้ใส่เลยค่ะพี่น้องค่ะแต่ว่าน้ำมันสีแดงมันบ่ ใส่บุกพริกแห้งค่ะ ตำบักเคี้ยๆน้ำมันออกมาหน่อยจักหน่อย อืม มันก็สีแดง บักเคี้ยๆมันสุกค่ะ โอ้แซ่บแห้ง เล่มก่อน สีแดงดีเห็นปะ แซ่บมาก องุ่นนะคะพี่น้องนี่ดำๆ มันเข้ากันไหมไม่ได้เข้ากัน แต่ว่ามันยังแบบ มันเลยไม่เปลี่ยนรสชาตินะพี่น้องอืมอืม ตัดเลี่ยนตัดหวานตัดข้าวนะ ก็กินเขาแล้วเขาอยากกิน อ่าบักม่วง สุกบักฮุ่งสุกไปอ่ะอืม อืม แซ่บแห้งเกลี้ยงเหมือนกัน สุดยอดนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะพี่น้องค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งมาสุขุสุขคนค่ะพี่น้อง พอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะป้าพี่น้องแซ่บแห้งแซ่บอีหลีแซ่บแท้แซ่บว่าแต่มันสิไปนั่งเอาขนมเส้นมาคุยกินผู้เดียวนะคะพอคลิปมันยาวหรอกคลิปมันบ่ได้เฮ็ดยาวๆคือแต่ก่อนเป็นสิบกว่านาทีจังซี่นะคะ มันโหลดยากค่ะเมมก็เต็มพร้อม อันอะไรมันก็เก่าพี่น้องเสื่อมโทรมไปเออนะท่านยังมีงบ ไปแล้ว <laughs> ขอบคุณค่ะ